ใส่ขวาดิใส่ขวาดิใส่ขวาอย่าอย่าอย่าโลก
ปิดให้ได้
ค่อยๆคืนไม้ดันไม้ดันไปซ้ายเลยไม้ดันไปซ้ายเลย สวย
กวนไปผมพี่อ้วน
ไปเลยไปเลยไปไป ไม้ออกดิไม้ออกดิไม้ออก
ได้เฮีย
เอ้า
อี
ไปทำไม
หมัดเดียวไม่ได้หรอก
เอ้าเขาไม่รีให้นะเว้ย
เดียว
เสียงเสียงพี่อ้วนแบบ
โอ้ย พี่เห็นว่าเขาวิ่งเล่นเหมือนเราแล้วพี่เห็นว่า
เหนือ
เขาวิ่งเล่นอะไรวะไอ้เหี้ยเขา เขาบูลลี่เราอ่ะอย่าต่อ
อันนี้เขาล้อเลียนพี่อ่ะ
หาท่าอยู่หาท่าเล่นอยู่
กลิ่นตัวพี่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูว่ากูว่าขัดทุกวันนะ
พี่ไม่ใช้สารส้มอ่ะ
เออ วันหลังพี่ใช้ไอ้นี่ดิพี่ไม่ต้องไปหาหมอฟันนี่เป็ดโปมันเขียนว่ากำจัดหินปูนน่ะ
ใช่เหรอ
ได้ เอ้าพี่ไม่เห็นหรอตรงข้างขวดมันบอกกำจัดหินปูนน่ะผมก็เลยเอาอนากรอกปากหลาน
เอ้ยโทษครับ
พี่คิดท่าอะไร
เราจะตกพื้น
ให้กรอกปากแล้วอมไปแล้วก็บ้วน
เฮีย
เอาเหรอไม่เห็นอ่ะ
คิดท่าอะไร
อย่าใช้อย่าใช้
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นอันนี้กดมั่ว
ท่าอะไรอ่ะ
เห็นกันทุกคนยกเว้นมึงอ่ะ เรียบร้อยละมึงโดนไล่มึงโดนไล่ออกจากโดนไล่ออกจากสนามละ
ใช่เหรอถึงผมออก
ดูดิดูดิ
ก็ชนะอยู่ดีไง
ผมดูกูสูงเลยเนี่ย
โอ้โหดูดิดูดิ
เท่าเดิมนะพี่
สูง
พี่สูง
สายตากูอ่ะ
เออผมก็เห็นผมสูง
เป็นแรบบิทละเชี่ย
เหลี่ยมตีเลยนะ
คิกกี้จัดท่า
เขาหลอกอะไรวะเนี่ย
บอกนายกปะ
เฮ้ยเขาหัวล้อย่อเราอ่ะเฮียโตได้ยินปะ
ของท่ากระต่ายพีหัวเราะยาวเลย
อยากบอกสภา
ต้องบอกไหมให้เขาออกได้ป่าวะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำได้แค่รี
คาราเต้ใส่เขาเลยครับ
เขาบอกใครกดท็อปเล่นเขาจะไล่ออกไม่ให้แข่ง
คนเข้ามาแล้วมันจะเห็นปะคนเข้ามาไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเห็นเฉพาะพวกเราเนี่ย
พี่ดากอนหลับหรือเปล่าเนี่ย
ยูยู
อ๋อโอเค
อันอันอันนี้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 เขาพร้อมยังครับ
เขามีคนหนึ่งเหม่ออยู่ครับผมเหม่อ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็ไม่
โอเคโอเค
อันนี้เราเราไม่ต้องไฟกลางปะล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มาก็เดี๋ยวเริ่มเลยสามทุ่ม
ใช่ใช่
ตอนนี้ ว่าผมดื้อพี่ก็ตีผมเลยพี่ ตีเลยพี่
ได้
อันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ใช่ต้องไม้ดิ
ไอเหนือแบบนี้ต้องอ่ะไอ้นั่น
เอ้ยผมดื้อ
เก็บเงินนะเก็บเงินนะ
ไปไกลไปไกลไปไกลเดี๋ยวตีให้มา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 
ทำโทษทำโทษ
ไอ้เหี้ยจะหลับ จะหลับจริง
โจอย่าเพิ่งหลับ
อันนี้ง่วงจริง
ทำไมไอ้โจมันหลับง่ายจังวะ
โจนอนนั่งเนี่ยน้อง
มันมันเวลา
พี่โจหลับนะเว้ยจริง
ไอ้หรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วเหมือนกัน
แต่ง่วงจริง
ใจเย็นโจใจเย็น
น้อง
เสียงดิ
เฮ้ยไอ้พวกนี้
พี่โจเหรอ
โจใจเย็นโจ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงมันมีเคลียร์
เฮ้ยนี่ไงเคลียร์พ็อปไง
คืออะไรอ่ะเลือดเหรอ
เขาเขาได้ยินอ่ะ
ทับเลยพี่ทับเคลียร์ยังไงอ่ะ
เอ้ยหายไปแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอ้หายแล้วไอ้เหี้ยน้องกูไม่โดนไล่แล้ว
เอาอีกรอบไปอีกรอบไปอีกรอบไป
ไม่เอา
ยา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 
ยายายา
พี่คิดเขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
ถ่ายรูปหน่อยไหม
พี่คิดเคยคิดแบบอินทรีแดงกูก็เท่ว่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ขี้บูลลี่อะฮีโร่เขาเว้ย
ไม่ได้บูลลี่ถามเฉยอะไรอ่ะ
เสียงนาฬิกาเสียงเสียงนาฬิกาเมื่อกี้คือโดนเมินไปเลยนะเสียงนาฬิกา
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเริ่ม
เขิน
เริ่มเลยพี่แล้วก่อน
เขินเลยอะดีเสียงนาฬิกาเมื่อกี้
อ่าโอเคครับต้องสองฝั่งได้ยินเสียงผมเนาะ
ครับได้ยินครับ
ครับ อันดับแรกเอ่อรบกวนเคลียร์ emote ด้วยนะครับ กด enter หน่อยครับผม enter ยังเรียบร้อยเนาะโอเคแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าหน่อยครับสลับรองเท้าใส่ใหม่หน่อยคนละหนึ่งที่อย่าสลับเยอะนะครับเดี๋ยวตัวบั๊กโอเคใครที่ไม่ใส่รองเท้าที่สภาตั้งไว้กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ
แล้วคนนู้นนะครับ
คนไหนเอ่ย
อ๋อ คนนู้นเขาลงเอ่อเขาขึ้นแก๊งที่หลังไม่ได้ลงทะเบียนครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ทันคนนั้นไม่ทัน
ไม่ทันมาไม่ทัน โอเคครับ ต่อไปก็อ่าห้ามห้ามบัฟนะครับ แล้วก็อ่าศพสามารถนี่สามารถสามารถพูดได้นะครับ เคลื่อนย้ายศพได้นะครับ แล้วก็จังหวะที่อุ้มห้ามสวนเด็ดขาดนะครับ ถ้ามีการสวนก็จะทำการนำตัวออกนอกสนามทันทีนะครับ ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธ เก็บอาวุธนะครับ แล้วก็ให้ใส่ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ สูทก็สูท hood ก็ hood นะครับ ถ้าตัวบั๊กให้รีบยกมือนะครับ ยกมือขึ้น แล้วก็ตะโกนแล้วรีบวิ่งออกทางสนามนะครับ ทางเดี๋ยวทางสภาจะได้เรียกเรียกเรียกมาอ่าทำเรียบร้อยนะครับ โอเค ทั้งสองฝั่งถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ที่ป้ายเลยครับ เชิญครับ
พี่รีบแข่งพี่ฝนตก
ถ้าพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ
อะไรนะพี่เก่งพูดว่าอะไรนะ
ฝนตกไฟจะดับ
อ๋อ
อ้าวไอ้สิ่ง
ฝนตก
พร้อมครับ
เน็ตพังสี่ชั่วโมง
ตั้งใจนะตั้งใจนะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับพร้อม
ว่าไหวปะนี่
พี่กระปักตะไคร้ไล่ฝนนี่พี่สิงห์
ไหวปะนี่
ใช่เหรอ
ไหวไหวเสมอ
ไม่ใช่
มึงไม่ไหว
พี่วิ่งเปิดเลยแบบหัวกระสุน
ไอ้บ๊อบ
ได้ไหม
มึงไหวเหรอ
ไหว
พี่รู้จักหัวกระสุนไหมพี่บ๊อบบี้
ที่ลั่นออกไปแล้วอ่ะ
ไม่เอาในหัวแตก
อ๋อ
โอ้
ไปถึงฝั่งนั้นแหละ
นั่นคือเขายกมืออยู่ปะ
ยกมือพี่ ตัวมันซ้อนกันอ่ะสภามันซ้อนกันอ่ะ
เออ
เขาจะอุ้มกันทำไม
สภาเขาอุ้มกัน
กูไปกูไปบอกเขาบ้างดิไง
เดี๋ยวเขาวิ่งออกไปเอง
เดี๋ยวเขาก็วิ่งออกไป
คิดว่าแต่งตัวเฮีย
เอ้ยจิมินมึงไม่ควักอาวุธล่ะฮะ
หมวกอยู่ในไหนอะพี่คิด
กูมีดเปิดได้ปะล่ะ
แหมก็หมวก
ได้ได้
ของหมวก
ผมเดินตามให้พี่พูดเอาปะล่ะ
อ๋อ
หนูควักแล้วครับ
คาล่า
เปล่าเอาเปล่าผมเดินตามหลังให้พี่พูดกลับมาเอามา
โอ้โห
สภาเขาเช้าติ้งปะ
แล้วถ้ากูหัวแตกตัวแรกอะ
ไม่แหลกพี่บูธค้นน่ะบูธค้นน่ะ
ไม่แหลกนะไม่แหลก
เดี๋ยวกูวิ่งไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วพี่วิ่งกลับมาใช่ป่ะจังหวะพี่วิ่งกลับมาปุ๊บผมจะบอกว่าพี่อ้วนเขาเขามาแล้วพี่บูธเลยแล้วพี่ก็บูธผมเลยไปหาเขา
ไม่ไม่กูก็เดินอย่างงี้ไงเดินถอยหลัง
ออดแล้ว
ไม่ไม่พี่ต้องบูธเปิด
วันสำคัญ
เนี่ย
เฮ้ย
พี่โจพี่โจนี่ฟังแล้วนี่
อ๋อเขามา
เขาจะมาวันสำคัญ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ผมได้ยินเพี้ยนไปแล้วมั้ง
โอเคนักกีฬา
ตามพี่บ๊อบ
โกกูหลุดบ้อง
พร้อมครับพร้อมครับ
ฮะ
ไอ้นี่ติดบุหรี่
ปลุกใจหน่อยปลุกใจหน่อยพี่บ๊อบ
ไปไปไป
ไปเว้ย
เอาไปแล้ว
ไปดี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 กระจายเกินกระจายเกินหน้าเราด้วยหน้าเราด้วย
อุ้ย
ใส่ใส่ใส่ขวาใส่ขวาดิใส่ขวาดิใส่ขวาอย่าอย่าอย่าโลก
ไอ้ปิดให้ได้
ค่อยๆคืนไม้ดันไม้ดันไปซ้ายเลยไม้ดันไปซ้ายเลยสวย
วันไปผมพี่วัน
ไปเลยไปเลยไปไปไม้ออกดิไม้ออกดิไม้ออก
ได้เฮีย
โอ้ยดอก
โอ้ย
ขยับลงมาขยับลงมาอีก
เฮ้ยเหมือนเพลงเลยอ่ะโอ้ยหนอ
คนบ้านเขาหรือเปล่า
ตีกูล้มแล้วก็ยังจะมาซ้ำกูอีก
เอาเอาเอา
เอา
แค้นอะไรกันหรือเปล่า
เอา
ฝั่งไหนพร้อมแล้วบอกครับ
พร้อมครับ
บ้านเดียวกัน
พร้อมครับพร้อมครับ
ThongSuk พร้อมแล้วครับ โอเคครับ รับทราบครับ
ถ้าพวกตัวชุบริมริมอ่ะปล่อยปล่อยปากก็ได้ปล่อยของมีคมเลยเมื่อกี้แม่งแย่งกันจัด
ได้เลยครับ
แต่ถ้าวงนัวให้ไม้เลย
ครับผมนักกีฬาสองฝั่งพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พีบีซีเล่นมือถือ
หัวกระสุนน่ะหัวกระสุน
เริ่มครับ
ฟ้องก่อนฟ้อง
ยี่ฟ้องว่ะ
สายชนเลยเอียงสายชนเอียงสายชนเอียงสายชน
ขวา
สาย
เฮลมี่
ใช่ใช่ใช่
เรา
เฮ้ยเขาจะชุบเขาจะชุบ
ชุบวงนัว
ทำได้ไง
ไปตรงกลาง
ปล่อยเลยปล่อยชีวิตนอนยาว
ปล่อยมันปล่อยมันต้องชุบ
เล่นไปเล่นไป
เอ้า
ชุบวงนัว
อยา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 เหลือทีเดียวเหลือทีเดียวอยามึงทำเพื่ออะไรวะ
นี่ไง
เฮ้ย
ดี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 
ปากเล่นไปให้ปากเล่นไป ให้ปากเล่นไป
ไปแล้ว
ดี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 
คือแบบไม่ออกเลยอ่ะไม่ออกกันเลยอะ
ไม่ออกไว้ว่ามันเอากูด้วย
พี่อ้วนพี่อ้วนหนูเก่งมากหนูเก่งมาก
ทาวเวอร์
ลุกขึ้นมาแล้วเช็คเพื่อนด้วยนะครับ มีใครตกแบบมีใครตกแบบเช็คเพื่อนด้วยนะครับ
สวัสดี
ต้องสุดเดี๋ยวรอคอยมันออกก่อนนะครับเช็คเพื่อนด้วย
โอเคครับ
ขอบคุณครับค่อยมาครับขอบคุณครับ
คอยมันคอยมันเช็คเพื่อนด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
รอรอคอยมันออกก่อนThongSuk
คอยมันเชิญครับคอยมันเชิญ
ไอ้บ๊อบบี้ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ย
ฮะ
อ่าฮะ
กูทีเดียววันเนี้ยกูบอกเลย
เดือดเลย
ไอพี่ใหญ่ตอมอเลย
เฮ้ยให้พี่อ้วนโชว์กันดิทุกคนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นให้พี่อ้วนโชว์กัน
เอาไปหนึ่งหัวแค่นั้นแหละ
ครับผมครับ
นี่
เฮ้ยทีเดียว
วันนี้ทีเดียวครับ
จอง
พุกเปล่าลงไปโชว์ใหม่ดิ
เออนะครับผม นิดนึงครับผม พอดีผมตด
พี่จ่องพี่จ่อง
ขอโทษนะ
พี่จ่องบอกเทพขอรถหน่อยข้างหน้ารถหายหมด
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้ เข้าไม่เข้าไม่เข้า อะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โบทำอะไรโบไม่มาหรอกดูจากทรงแล้วจริงๆอยาก
ตู้กันซีน
ก่อนแล้วค่อยมาหาข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
นาฬิกาก่อนก็ได้ป่ะ
จะได้ประหยัดเวลาครับ
จะได้ไม่เขียนนาฬิกา
ไปพี่พี่วินอุ้ยเสียงนาฬิกาเสียงเสียงนาฬิกาเมื่อกี้คือโดนเมินไปเลยนะเสียงนาฬิกา
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
อะไรอะไรประยับอะไรประยับอะไร
เกิดเลยอดีเสียงนาฬิกาเมื่อกี้
อ่าโอเคครับต้องสองฝั่งได้ยินเสียงผมเนาะ
ครับ
ครับอันดับแรกเอ่อรบกวนเคลียร์ emote ด้วยนะครับกด enter หน่อยครับผม enter ยังเรียบร้อยเนาะ โอเคแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าหน่อยครับสลับรองเท้าใส่ใหม่หน่อยคนละหนึ่งที่อย่าสลับเยอะนะครับเดี๋ยวตัวบั๊ก โอเคใครที่ไม่ใส่รองเท้าที่สภาตั้งไว้กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ
อ้าวซูมได้ไกลๆแล้ว
คนไหนเอ่ย
อ๋อคนนู้นเขาลงเขาขึ้นแก๊งที่หลังไม่ได้ลงทะเบียนครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ทันคนนั้นไม่ทัน
ไม่ทันมาไม่ทันโอเคครับต่อไปก็อ่าห้ามห้ามบัฟนะครับแล้วก็ศพสามารถนี่สามารถสามารถพูดได้นะครับ เคลื่อนย้ายศพได้นะครับแล้วก็จังหวะที่อุ้มห้ามสวนเด็ดขาดนะครับถ้ามีการสวนก็จะทำการนำตัวออกนอกสนามทันทีนะครับ ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธเก็บอาวุธนะครับ แล้ว
พี่เราคนนี้เหรอจีมินใช่ไหม
ให้ใส่ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับสูทก็สูท ฮูดก็ฮูดนะครับ
ใช่ไหมใช่คนนี้ใช่ไหมจีมิน
ถ้าตัวบัคให้รีบยกมือนะครับยกมือขึ้นแล้วก็ตะโกนแล้วรีบวิ่งออกทางสนามนะครับทางเดี๋ยวทางสภาจะได้เรียกเรียกเรียกมา อ่า เรียบร้อยนะครับ โอเคทั้งสองฝั่งถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ ที่ป้ายเลยครับเชิญครับ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ
คือถ้าพี่จำไม่ได้ก็มีพี่จำได้แล้ว หนูจำไม่ได้เว้ย
อย่าลืมนะแผน บี บี วาย ยู ดูแดดนะ
ครับชิดป้าย
ชิดป้ายชิดป้ายก่อน
ได้ได้ได้อะไร
ต้องฟังเสียงพี่
ดูแดด
อันอันนี้คือหนูจะบอกว่า ต่อให้หนู
ต้องจากบีบีต้องจากขบวนไหมหรือว่าไม่ต้องแต่ให้รู้กัน
layer เหมือนเดิมไง layer เหมือนเดิมไง
เช้าด้วยนะเปิดเช้าด้วยนะ
สายได้ไหม
เช้าติ้งอะนะ
เดี๋ยวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวยัง
อ่าเช้าเช้าอะไรอะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไม่ได้รีเลือดเหรอ
เช้าสายบ่ายเย็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปบอก
ครับบอกมีคนยังไม่ได้รีเรื่อยครับ
ฝั่งนี้มีคนไม่ได้รีเลือดครับพี่ดากอน
คือคือถ้าสภาเขาบอกว่าเริ่มได้ปุ๊บพี่วิ่งเลยคนคนไม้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 ชนอ่ะรีบวิ่งวิ่งซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
อย่าเพิ่งแยกนะอย่าเพิ่งแยกนะแยกตอนใกล้ถึงตัวเค
แบ่ง layer ก่อนนะ
แล้วผมไปไหนอ่ะ
ทุกคนไป
ขวา
โอเค
อ่าบีบีพี่ไม่รอเสียงชนนะชนพี่วิ่งไปแล้วพี่ชนเลยนะไม่งั้นมันจะงึกงักจังหวะเป๊ะไอจังหวะ
วายวายตัววายพี่มองให้เป็นตัววาย
วันนี้เราก็เล่นชิลอีกหนึ่ง
มองไม่เห็นตัววายนะ
ก็ไหวถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวเราก็จะไม่
ข้าวเหนียวรีเลือดยัง
ยัง
ยังครับ
น้องน้องข้าวเหนียวใช่ไหมที่ยังไม่ได้รีเลือด
ใช่ครับ
ทำไมเราไม่ต่อยเหนียวเพื่อดู
คนที่ชื่อข้าวเหนียวครับที่ยังไม่ได้รีเลือดครับ
ไหวอยู่แล้วเอาอะไรไม่ไหวอ่ะ
เป็นทุกคน airdrop กัน
airdrop ประชาชน
คอยหมันรีเลือดยังครับ
อ่ามีคนเดียว
มีคนเดียวคนเดียวครับที่ไม่ได้คนเดียวที่ไม่ได้
เดี๋ยวเรีย
ครับมีแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
มันพร้อมแล้วครับ
ไม้หน้าไม้หน้าไม้ชนไม้ชน วิ่งไปสักพักนะแล้วผมบอกแยกก็แยกนะ
โอเค
พิกกี้พิกกี้
เอาว่ะ
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
แผนว่ะมีแผนว่ะ
รอนะไปเดินไป
วิ่ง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 
ชนเลยนะ
แยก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 
ใส่ขวาใส่ขวาดิใส่ขวาดิใส่ขวาอย่าอย่าอย่าโลก
ขึ้นไปขึ้นไปพี่ขึ้นไป
ไม้ดันไปซ้ายเลยไม้ดันไปซ้ายเลยไปเลยไปเลยไปไปไม้ออกดิไม้ออกดิไม้ออก
โอ๊ยไอเชี่ยโดนพอดีเลยโถ่เอ้ยสัตว์จะอุ้มป้าไปนี่สักหน่อยเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเราเราดูจำนวนว่าเราเก็บเขาได้ไหม
แล้วเราเป็นเราที่ต้องเหงาอ่ะบุญมี
จริงพี่
โอเคเราเก็บเขาได้คือจบ
สองคนด้วย
ดีก็หาย
จริง ได้ยินคำล่าสุดว่าไม้ออกดิ
เอ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เรา
แต่ทำไม
หรือเปล่า
ดูดู
แผน fail แผน fail แผน fail
เข้าเดี๋ยวนะพี่ก่อนไม้แรกตีหัวกันจืดมันเข้าคนละตัว
เข้าหลังแต่
วะ
เอ้าทำไม
ไม่ไม่ไม่
เข้าชนกันอีกเหรอ
คำถามคือ
เข้าแล้วจืด
ตายได้ไงวะ
ตีหัวพี่
คงแบบว่าเข้าไปติดตายตามหมด
คนละตัวสิเขาเต็มเลย
เต็มแล้วครับ
พี่บีบีพี่บี
จะไม่จะไปไปไปเลยเอาใหม่
บี พี่บี
แผนใหม่
พี่บีบี
ชนแม่งไปเลย
ไม่ไม่พี่บีบีเมื่อกี้เราแยกเร็วเกินไปเมื่อกี้เราแยกเร็วเกินไป
เฮ้ยแต่เขางงนะเมื่อกี้เขางงนะเมื่อกี้เขาชะงักนะ
ใช่ไม่ต่อแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกที่จะมาขวาไงเห็นปะ
เดี๋ยวเขามีดอกงนะเขามีดอกงนะ
ใช่ใช่
เขาตามแผนเราแล้วเมื่อกี้เขาเลือกไปขวาตามแผนเราแล้ว
แต่ใช้ผิดตั้งหนึ่ง
ขวาก็คือบีบีอ๋อพี่นี่หว่า
พี่ฝั่ง
อันนี้อันนี้เราวิ่งตรงเลยนะวิ่งตรงเลยนะ
เลือกหย่อนเหยื่อหย่อนเหยื่อ
เหยื่อ
นี่ชนเลยชนเลยเล่นเหมือนเดิม
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับชนเลยครับ
เล่นเหมือนเดิมหน้าไม้ชนก็ชนไป
จุด นะจุดนะเล่นเลยเล่นไปเล่น
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นได้ไอ้สภาออกนะ
ไม้ชนไปดิไม้ชนไปดิ
รอสภา
ให้หนูให้หนู
รอสภา
คนละตัวเถอะ
ไม้ชนไปเลยไม้ชนวิ่งไปเลยวิ่งก่อนไปเลย
จริงเหรอทั้งที่คนเขาเยอะอะนะ
ขวา
เฮ้ย
เฮลมี่
ค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยยังแม่งโดนคนดีเราเป้าอีกแล้วเจ๋งว่ะเฮ้ย
เขาจะชกเขา
ไม่ได้เล่นเลยอ้าวละไหนบีบีอยู่ไหมเฮ้ยบีบียังอยู่
ปล่อยบีนอนยาว
ปล่อยมันปล่อยมันต้องชุบมัน
บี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 แล้วบีบีอยู่แล้วบีบียังอยู่ สวยบีเก็บหนึ่งบีเอาเอ้ยมีโดนวันทูทีโฟไฟซิก
เหลือทีเดียวเหลือทีเดียวยา
ไอ้ท่านขุนวะเอ้ยอ๋อพี่ปากเอ้ยพี่พี่ปากพี่ปากเฉิดปะพี่ปากอยากได้เฉิดปะเอาเอาพี่ปากเอา
ปากเล่นไปให้ปากเล่นไป
สวย
ให้ปากเล่นไป
สวยแล้วพี่ปากเก็บพี่ปากไม้บ้านแล้วพี่ปากเก็บน่าจะเพนหมดอ่ะดูทรงอ่ะพี่ปากน่าจะตายเพราะเพนหมดอ่ะเอาว่ะเอาว่ะโอเคจริงเหรอแต่ ที เอส กับ เค เอส เขาก็จำนวนคนคนน่าจะเท่าๆกันปะ
ไม่ออกไว้ว่ามันเอากูด้วย
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเราเราเอาเขาลงได้อะก็คือจบ
ลุกขึ้นมาแล้วเช็คเพื่อนด้วยนะครับมีใครตกมีใครตกแบบเช็คเพื่อนด้วยนะครับ
ยี่สิบยี่สิบ
ต้องสุดเดี๋ยวรอคอยมันออกก่อน
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คอยมันคอยมันเช็คเพื่อนด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นับเพื่อนด้วยนะนับเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนมาครบอยู่ครบหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
หลับตาอีกแล้วแค่หลับตา
ขอบคุณ
เราแค่แค่หลับไปไปนิดเดียวเราแค่หลับไปนิดเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะเฮ้ย
แค่กระพริบตาแค่หลับตาเลย
เห็นหรือเปล่าวะหนูอ่ะ
ผมว่าขึ้นไม่ได้
หนูก็ไม่เห็นว่าหนูได้ทำอะไรนะเมื่อกี้
ขึ้นยากจังวะ
เมื่อกี้คือจีมินใช่ปะ
อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้ใจเขาก็ขึ้นไปไม่ได้เออดีว่ะ
อ๋อนี่นี่จีมินเนาะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณไอรีนนอนเร็วจังอะ
เห็นหรือเปล่าว่าหนูไม่ได้ทำอะไร
ครับผมครับ
ฮ่าฮ่า
เต็ม
ใช่เหรอคุณไอรีนคุณไอรีน
ไม่แต่เห็นแล้วใช่ไหมว่า
คือเมื่อผมผมได้ยินมาแว่วๆว่า
นั่นแหละแต่แบบว่า
ชอบคุณ